ค่ะ รีวิวอ่าเลมอนนะคะ เป็น บอนเลมอนนะคะ ทุกคน อันนี้สั่งเป็นไหลบอนมานะคะ ก็ เขาให้มาไม่แน่ใจว่าให้มาไหลหนึ่งหรือสองไหลนะคะ ทุกคน แต่ว่าเอ่อ พอดีว่าไหลเอ่อไหล ค่ะทุกคนรีวิวไหลบอนเลมอนนะคะ ทุกคนอ่าพอดีสั่งมาค่ะหนึ่งไหลแต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้มาสองไหลหรือยังไงนะคะ เพราะว่า ตอนที่เปลี่ยนกระถางนะคะเขาให้มาในแก้วเล็กๆนะคะ ที่รีวิวไปใครอยากดูก็ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านะคะ แล้วทีนี้นะปุ้ยก็เลยเปลี่ยนมาใส่แก้วกาแฟแล้วก็ปิดฝาไว้เนาะเพื่อจะอบได้แล้วก็ให้พื้นที่เขา งอก เพราะว่าตอนนั้นเขาเริ่มงอกแล้ว ปุ้ยเห็นลำหนึ่งเขาเหมือนเขาเน่าอะค่ะ แต่เอ่อแต่ไม่แน่ใจว่าลำนั้นมันมีข้อไหลด้วยไหม แต่เนี่ยลำนี้เขาแตกสวยงามนะคะทุกคน ก็โอเคค่ะผ่าน หกสิบห้า บาทถือว่า คุ้มค่าค่ะ เดี๋ยวเราก็เลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ถือว่าเอ่อในราคา หกสิบห้า บาท เนี่ยบอนเลมอนเนี่ยก็คือเนี่ยก็ถือว่าผ่านค่ะทุกคน เพราะว่าปกติถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ร้อยร้อยกว่าบาทนะคะ อันเนี้ยหกสิบห้าบาท ก็ถือว่าเลี้ยงเราเลี้ยงไหลมาถือว่าสำเร็จอยู่นะคะทุกคน ตอนแรกกลัวมากกลัวจะเสียเงินทิ้ง กลัวเขาเน่าทิ้งเฉยๆนะคะ ก็ผ่านค่ะสำเร็จมาได้ค่ะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวเอ่อบอนเลมอนนะคะ สั้นๆเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ